สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านะคะสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันพุธที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อ เลขเซียนประโคนชัยเฮางวดที่ผ่านมา เลข ของเซียนเฮาเลขจับคู่เฉียดฉิวไปนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็มาเต็มๆคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นธรรมดานะคะตัวเลขจับคู่ก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เขารั่วๆเบิดอาทิตย์แล้วเนาะคะสำหรับเลขรายวันของเซียนเฮาเนาะคะ อาทิตย์นี้วันจันทร์มาสายวิ่งสายรูดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นงวดวันพุธ กะหวังว่าเลขของเซียนเฮาจะมาเขารั่วๆแต่ก็รั่วเทิงน้อยเทิงลาวอีกคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อถ้าไผมัก ตัวใดชอบตัวใดจึงจัดเนาะค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะงวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้เน้นให้น้อยกว่าเก่าอีกค่ะท่านผู้ชม ปกติแล้วเพิ่นจะจัดให้น้อยๆอยู่แล้วนะคะงวดนี้เพิ่นเน้นให้แค่สองชุดสองหางเน้นๆนะคะเลขสามตัวเซียนฟันให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชม จะได้เป็นตัวใดแนวใดนะคะตรงกับใจเจ้าของบอนะคะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนประโคนชัยเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ มื้อนี้ได้เลิกดีแล้วนะคะอาจารย์เนาะลงสูตรหวยได้วันฝากแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะ
ครับได้เลิกดีได้เลิกได้เลิกเก่าแล้ว
งวดนี้ <laughs> ได้เวลาเลิกงามยามดีนะคะหนาวไปค่ะอาจารย์ทั้งนั้นหนาวบ่ค่ะ
ย่างย่างครับห่อน
บ้านเราหนาวแล้วนะคะบ้านนอกเราร่มเย็นวีวีค่ะหนาวแล้วค่ะ
บรุษเลย
เดือนพฤศจิกา
ครับกับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
คนดูแลสุขภาพครับเช่นกันครับ
ค่ะ ให้ เอฟ ซี เราดูแลสุขภาพคือกันนะคะ งวดนี้เป็นหวยลาวฮานอยสูตรมัดรวมงวดวันพุธที่สิบห้านะคะอาจารย์ งวดนี้ได้เฮ็ดไว้แล้วนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยค่ะ
ครับเขาเลี้ยงที่ดูจริงก็มีศูนย์มีแปด
มีศูนย์ มีแปดค่ะ
ครับผม
สองตัวคือเก่าเนาะค่ะเลขวิ่งเลขแลนนะคะอาจารย์
เลขสองตัวนี่นะครับผม
จับคู่ค่ะ
จับคู่กับศูนย์สี่
จับคู่มีศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
ครับ แล้วก็มีแปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
ครับผม หกชุด
หกชุดหกหางคือเก่าเนาะค่ะเลขเซียนเนาะ แล้วก็เลขสามตัวเนาะค่ะอาจารย์
ครับผมตามตัวก็มี ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับผมมีชุดเดียว
ห่วยงวดนี้จัดฟันให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆด้วยนี่คักกว่าเก่าอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ งวดนี้เลขเซียนประโคนชัยเฮา
ครับ
จัดให้คัดให้ เลขสองตัวหกชุดหกหางคือเก่า มีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดสองแปดสี่แล้วก็แปดหกถูกต้องป่ะคะอาจารย์
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วก็เลขสามตัวงวดนี้จัดให้ฟันให้ชุดเดียวหางเดียวคือศูนย์แปดสี่ถูกต้องนะคะ
ครับผม
ทีนี้เน้นให้แฟนช่องเฮาในค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับเน้นให้ก็คือเน้นศูนย์สี่
ฟันไปที่ศูนย์สี่ค่ะ
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่ค่ะ
ครับผมเน้นสองชุด
ค่ะ ตัวเน้นก็ให้น้อยกว่าเก่าอีกนะคะอาจารย์เน้นสองชุดสองหางนะคะ เลขสามตัว
ครับ
ฟันให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะคือศูนย์แปดสี่นะคะอาจารย์
ครับผม
งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นก็มักซ้ำกันนะคะอาจารย์
เลขวิ่งเลขแล่นกับ ครับ ศูนย์กับแปดเล่นได้ครับ
ฟัน ว่าสายวิ่งสายรูดนะคะจัดไปโหลดนะคะจวดจวดโหลดนะคะ แล้วก็เลขจับคู่ของเซียนเฮานะคะสูตรมัดร่วมเพิ่นคัดให้แค่หกชุดหกหางฟันให้แค่สองชุดสองหางพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะอาจารย์งวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้เขาจังๆเทิงน้อยเทิงลาวคือเก่านะคะอาจารย์ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ ครับ
อวยพรให้ให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับหวยลาวในงวด
พุธที่สิบห้า
วันพุธ ที่สิบห้านี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน
สาธุ
ร่วมทั้งแพรพารวยก็ขอให้เฮงๆมันๆนำกันเด้อขอให้หวยเข้าคือเก่า ขอให้กลับมา แตกปังๆทั้งสองตัวสามตัวเด้อสาธุสาธ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์
ุ
งวดที่ผ่านมาก็มาสายวิ่งสายรูดนะคะอาจารย์ งวดนี้ขอให้เขาเลขจับคู่ตรงๆจังๆนะคะ
ครับ
ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วนะคะ เสียงที่เซียนประโคนชัยเฮา confirm ให้ในงวดวันพุธที่สิบห้านี้นะคะ งวดนี้เลขรายวันเซียนเฮาฟันธงมั่นใจคักกว่าเก่าอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฟันธงให้หน่อยๆเน้นๆคักกว่าเก่าเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดก็ให้สองตัวคือศูนย์กับแปดนะคะ เลขจับคู่เซียนเฮาฟันให้หกชุดหกหางคือเก่าเนาะค่ะ คือศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดหกเซียนนั่นเน้นให้แค่สองชุดสองหางเน้นๆคือศูนย์สี่กับแปดสี่เน้นๆนะคะสำหรับเลขสามตัวงวดนี้เซียนจัดให้ ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือศูนย์แปดสี่นะคะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อตัวเลขน้อยๆเน้นๆนะคะเซียนประโคนชัยเพิ่นบอกว่าบ่อยากจัดให้หลายชุดหลายหางนะคะ ฟันให้เน้นๆเนื้อๆไปเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ ผู้ใดที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับหวยรายวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันมาในเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ